หยุดคิดไปเองว่าหมุดจัดฟันน่ากลัว การปักหมุดจัดฟันเมื่อเทียบกับการถอนฟันแล้วหมอบอกเลยว่า หมุดจัดฟันคืออะไร หมุดจัดฟันหน้าตาเหมือนน็อตตัวเล็กๆตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นหลักยึดแทนฟันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยการดึงฟันจะใช้ฟันดึงกับฟัน ซึ่งจะทำให้ฟันเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหากัน แต่การใช้หมุดจัดฟันเนี่ยฟันจะดึงกับหมุดนะคะทำให้ช่วยในการเคลื่อนฟันได้ไกลมากขึ้นค่ะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับการปีนเขาที่เราใช้ตัวยึดเชือก คนก็ไต่ตามเชือกขึ้นไป คนก็เปรียบเสมือนกับฟันที่เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ โดยที่มีตัวยึดเชือกนั้นอยู่คอยดึงค่ะทำไมต้องปักหมุดจัดฟัน การปักหมุดเนี่ยจะช่วยในการเคลื่อนฟันที่ซับซ้อนให้เป็นไปตามแผนการรักษาหรือเคลื่อนฟันได้ไกลกว่าเดิม สามารถปิดช่องว่างของฟันกรามทำให้ไม่ต้องใส่ฟันปลอม และสามารถแก้ฟันยื่นโดยไม่ต้องถอนฟันนะคะ การปักหมุดต้องทำทุกเคสหรือเปล่า การปักหมุดไม่ต้องทำทุกเคสค่ะ หมุดจัดฟันเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริม คุณหมอจะเป็นคนประเมินว่าของเราเนี่ยต้องปักหมุดหรือเปล่า ซึ่งถ้าคุณหมอแนะนำว่าของเราเนี่ยควรปักหมุดนะคะ แสดงว่าการปักหมุดเนี่ยในเคสของเราจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแน่นอนค่ะอยากยิ้มสวยอยากจัดฟันแต่ไม่อยากปักหมุดทำยังไง จริงๆการปักหมุดเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ผลลัพธ์จากการที่เราปักหมุดจัดฟัน มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนับจากที่เราจัดฟันเสร็จเลย คนไข้บางคนจัดฟันแล้วไม่อยากปักหมุด พอเขารู้สึกว่าผลลัพธ์ของการจัดฟันของเขาเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ สุดท้ายเขาก็จะต้องปักหมุดค่ะกลายเป็นว่าต้องเสียเวลาจัดฟันอีกครั้งหนึ่ง ปักหมุดอันตรายไหมนะคะ ปักหมุดไม่ได้อันตราย ถ้าเราอยู่ในความดูแลของทันตแพทย์นะคะ ส่วนตัวหมุดเนี่ยได้รับการฆ่าเชื้อปลอดภัยได้มาตรฐาน และตัวหมุดเองก็ทำมาจากวัสดุที่เข้ากับเนื้อเยื่อของร่างกายได้ค่ะ ปักหมุดกับการถอนฟันหมอว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย เพราะว่าการปักหมุดคนไข้แทบไม่รู้สึกเลยจริงๆค่ะ คนไข้บางคนตอนแรกเขาก็จะปักแค่ข้างเดียวก่อนเพราะว่าเขากลัวเนาะ แต่ว่าพอเขาได้ลองปักข้างนึงปุ๊บเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเอาอีกข้างนึงเลย จะได้เสร็จทีเดียวจะได้ทำตามแผนของคุณหมอ การจัดฟันก็จะเสร็จไวขึ้นค่ะปักหมุดเหมือนตอกตะปูลงเนื้อ ฟังดูแล้วเหมือนน่ากลัวมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น คือเพลงยังไม่ทันจบเลยค่ะ เสร็จแล้ว การปักหมุดมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหม ไม่ได้มีผลทำให้ใช้ชีวิตยากขึ้นเลยค่ะ มันจะเหมือนกับตอนที่เราติดเครื่องมือครั้งแรกเวลาจัดฟันนะคะ ก็คืออาจจะรู้สึกเคืองๆได้สักวันสองวันแรก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะชิน เหมือนมีอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งอยู่ในปาก หรือเป็นฟันซี่หนึ่งอยู่ในปากเลยค่ะขั้นตอนการปักหมุดง่ายๆเลย คือฉีดยาชา แล้วก็หมุนหมุดเข้าไปเสร็จค่ะ แค่นั้น ข้อดีของการปักหมุดจัดฟัน การปักหมุดจัดฟันเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเคลื่อนฟันที่ซับซ้อนได้ ทำอะไรที่ยากๆได้ แก้ไขปัญหาได้มากขึ้น ผลลัพธ์ของการจัดฟันเนี่ยก็จะสวย แล้วก็ดีกว่าที่เราไม่ปักแน่นอนค่ะ วิธีการดูแลหมุดนะคะ คือใช้แปรงทำความสะอาดบริเวณหมุด บริเวณซอกฟันนะคะ หรือว่าระหว่างเครื่องมืออุปกรณ์จัดฟันค่ะ หลายคนกลัวว่าถ้าเกิดถอดหมุดออกมาแล้วเนี่ยเหงือกก็จะเป็นรู จริงๆแล้วเหงือกเนี่ยเป็นอวัยวะที่รักษาตัวเองแล้วก็หายไวมากๆ หลังจากที่เอาหมุดออกมาประมาณ สามสี่ วัน รูนั้นก็ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะใครที่กำลังลังเลในการจัดฟันอยู่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมีการแก้ไข ฟันตรงไหนหรือว่าไม่มั่นใจเวลายิ้มเวลาพูดนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ให้ปรึกษาคุณหมอจัดฟัน หมอรับรองว่าการจัดฟันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยค่ะ ถ้าใครมีคำถามในเรื่องการจัดฟันนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันทางเพจ Facebook TeethTalk Dental Clinic นะคะ หรือ ไลน์ at TeethTalk ได้เลยค่ะ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ทาง Facebook และ YouTube TeethTalk Dental Clinic ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมอเจขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ